ฝากเตือนเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ใครคิดอยากจะจี้ไฝ จี้หูด ตามงานต่างๆ ตามตลาดนัดต่างๆ อย่าหาทำ เพราะว่าแป๋วมีประสบการณ์ที่แบบว่าจะจดจำจนวันตายเลยว่าจะไม่ทำอีก แล้วก็จะจำไว้เป็นบทเรียนราคาแสนแพงมาก อย่าหาทำ อย่าลิทำค่ะ ยังไง ทำไม เดี๋ยวฟังเหตุผลต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ห่างหายไปนานมาก นานมากๆเลย เพราะว่าแป๋วก็มีเรื่องที่แบบว่าเครียด แล้วก็มันไม่มีกระจิตใจที่จะทำอะไรเลยอะค่ะ แต่ก็ต้องฝืนทำแบบว่าของในบ้านนะประมาณนี้ แล้วทีนี้เครียดอะไรเอ่ย อยากจะฝากเตือนเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยทำนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะคะ คนไหนที่ยังไม่ทำนะคะ คือเรื่องมีอยู่ว่า ที่แรกว่าจะไม่ทำคลิปวิดีโอนะ เพราะว่ากลัวปู่จะเป็นห่วง แต่ทีนี้ก็พูดแต่ภาษาไทย ก็แกก็คงไม่เข้า แกก็คงจะไม่ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลยไม่เป็นไร แล้วอยากจะฝากเตือนเพื่อนๆด้วยว่า ก่อนอื่นคือวันที่ 12 ธันวาปีที่แล้ว ไอปีที่แล้วใช่ค่ะ งานทุ่งศรีเมือง วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 แล้วทีนี้พ่อใหญ่ก็มา แล้วทีนี้ก็เลยได้ แกก็เลยแบบว่า พาฉันไปเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองหน่อยสิ วันสุดท้ายแล้วนะ วันที่ 12 อ่ะ โอเค ก็เลยพาไป แกก็จะมีตุ่มหูดอยู่นิ้วกลางนะคะ นิ้วกลาง ข้างขวา แต่ทีนี้ไม่รู้อะไรดลใจให้เดินไปทางนึง แล้วทีนี้ก็จะมีแคมป์ เขาตั้งแคมป์ไว้เนาะ ที่แบบว่าฆ่าไฝ จี้ไฝ ฆ่าไฝ แล้วก็ฆ่าหูด อะไรสารพัดนั่นแหละ ไม่รู้อะไรดลใจแป๋ว ไปให้แป๋วพาพ่อใหญ่ไปทำ อันนี้แป๋วแบบโทษตัวเองมากๆ โทษตัวเองมากๆเลย ทุกวันเลยที่แกบ่นว่าปวดนิ้ว แกจะบ่นทุกวันเลย เพราะว่าอะไร ก็แป๋วพาแกไปทำ ที่แรกก็นึกว่าจะ โอ้ เขาทำกันเยอะคงจะโอเคนะ อะไรประมาณนี้ ก็เลยไปทำ แล้วแป๋วก็แต้มด้วย นี่ แป๋วก็จะมีแต้ม ตรงไฝนะคะ นี่ เป็นจุด เป็นจุดอย่างนี้ ประมาณ 4-5 ตรงที่นะ ก็เป็นไฝก็เลยแบบว่ามันไม่ได้แต้มเยอะเนาะ มันก็เป็น แต่มันก็ยังเป็นจุดอยู่ แล้วทีนี้พ่อใหญ่อะ แกเป็นหูดไง เขาก็เอาที่ตัดเล็บอะ หนีบ แล้วก็เอายาป้าย แล้วก็เอาอะไรพันให้เขาบอกว่าประมาณ ไอ้12 8 ถึง 12 ชั่วโมงห้ามโดนน้ำนะอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปโอเค กลับมาบ้านแกก็บอกว่าอู้มันแสบมันร้อนมากเลยนะแกบอก เดี๋ยวก็คงไม่เป็นไรหรอกอ่ะประมาณนั้นพอวันรุ่งขึ้นมาโอ้โหมันบวมเป่งมากบวมเป่งมากเป่งแบบน่ากลัวมาก อยู่ปลายเล็บอยู่ตรงที่เล็บด้วยอ่ะพาไปคลินิกค่ะทีนี้คลินิกแถวบ้าน ก็คลินิกก็ฉีดยาให้แล้วก็ให้ยามากินก็ดีขึ้นแต่ ก็ยังปวดดีขึ้นแต่ก็ปวดก็ไปอีกไป3ครั้งค่ะไปคลินิก3ครั้ง ไม่หาย ไม่หาย เพราะว่าคลินิกมีล้างแผลให้ครั้งแรกแล้วก็ครั้งต่อไปก็คือแบบว่าฉีดแค่ยาแล้วก็เอายามาให้กินก็ทุเลาค่ะไม่ใช่ว่าคลินิกไม่ดีนะคะก็ทุเลาแต่ก็ แกบอกว่าไม่ได้ไม่ใช่หรอกมันจะ4อาทิตย์แล้ว พาฉันไปโรงพยาบาลเถอะประมาณนี้ก็เลยตัดสินใจพาไปโรงพยาบาลเอกชน ที่อุดร ไปโรงพยาบาลที่อุดรเอกชนนะคะไปเจอคุณหมอนะคะคุณหมอก็ล้างแผลจัดการล้างแผลเขาบอกว่าโอ้เหมือน มันโกนลงไปเยอะมากอะมันโกนเกือบจะถึงกระดูกเลย เพราะว่า มันเหมือนกับว่าน้ำกรดมันกัดไปเรื่อยๆอะ แล้วทีนี้ก็ หมอก็ยังแบบว่าไม่เต็มร้อยว่าเป็นน้ำกรดเนาะแต่สารที่เขาแต้มอะ มันรุนแรงมาก นิ้วนี่ ลึกลงไปมันกัดกินมันกัดตลอดเลยอะลึกลงไปมาก แปลว่าจะเอา ภาพถ่ายลงแต่ก็คงไม่กลัวปู่เห็นแล้วก็กลัวปู่ที่แบบว่าจะเป็นห่วงมาก เดี๋ยวแป๋วจะเอาภาพถ่ายตอนที่พ่อใหญ่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนที่จะนี่ให้เอาลงแบบท้ายคลิปเลย เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่โทรไปบอกปู่ด้วยว่าฉันไม่เป็นไรนะอะไรประมาณนี้ก่อนที่จะเอาคลิปลงนะคะ ทุกวันแป๋วโทษตัวเอง นะแล้วทีนี้ไปหาโรงพยาบาล3ครั้งครั้งที่4เจอคุณหมอใหญ่เลย คุณหมอใหญ่ลงมาตรวจเพราะว่าเจอคุณหมอ3ครั้งแล้วไปล้างแผลแล้วก็คุณหมอจัดการทำนู่นทำนี่3ครั้งแล้วมันทำไมยังไม่ดีขึ้น เพราะว่าแผลมันยังไม่มีสีแดงเลยไม่มีเลือดเลยเพราะว่า หมอก็จะจัดการตัดเอาเศษเนื้อที่ตายออกนะคะตัดออกตัดออกพ่อใหญ่ก็โอ้โห ทรมานมากปวดมาก โอเคแล้วทีนี้ครั้งที่4เจอคุณหมอคุณหมอบอกว่า มันรุนแรงมากมากมากนะเพราะว่าทั้งที่เจอคุณหมอ3ครั้งแล้วแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยอะไรประมาณนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าขอตัดชิ้นเนื้ออยู่ในนั้นอะ ไปใส่เครื่องอะไรก็ไม่รู้เพื่อจะดูว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียอะไรทำไมมันไม่หายมันไม่ดีขึ้น อ่ะก็ได้ตัดชิ้นเนื้อ ตรงนั้นน่ะ ตรงที่แผลไป แล้วทีนี้พอผลออกมา มันไม่แผลแบคทีเรียที่ว่ามันจะเป็นอันตรายไม่มีละ มันเป็นน้ำกรดดีๆนี่เองที่เขาเอาใส่ใน แผลนะคะ แล้วทีนี้มันยังน้ำกรดมันยังทำงานอยู่ มันถึงแบบว่าลึกลงลึกลงเรื่อยๆ น้ำกรดมันทำงาน ขนาดล้างแผล มันน้ำกรดมันยังทำงาน คิดดูกันแล้วกันว่ามันอันตรายมันร้ายแรงขนาดไหน แบบก็ต้องฝากเตือนฝาก บอกเพื่อนๆด้วยว่า อย่า ทำ อย่าไปทำ ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ดีหรอกที่แคมป์ที่ไปตั้งเนี่ย บางคนก็อาจจะได้ผล เหมือนแป๋วเนี่ยก็เป็นแค่ไฝธรรมดา มันก็อาจจะได้ผล แต่ที่เป็นของพ่อใหญ่เนี่ยก็คือเป็นบทเรียนที่แบบว่าแสนแพงมาก บทเรียนที่แบบว่าโทษตัวเองมาก ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวา พ่อใหญ่ยัง ทำงานอะไรไม่ได้หนัก ที่แกไปตัดอ้อยตัดอะไรอ่ะ แกยังเจ็บอยู่นะ แต่เพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นไปคลินิก แล้วแกแค่กินยาด้วยแล้วก็นั่นด้วย แต่ทีนี้พอมาตอนนี้คือ แกบอกว่าฉันขับรถได้นะ ขอให้ฉันทำอะไรบ้างเถอะ ก็ ทำ แต่ไม่ให้แกแบบว่าใช้นิ้วเยอะ แล้วทีนี้พันแบบว่าให้เกาะแกน่ะงอนิ้วไม่ได้ เพราะว่าแผลน่ะมันอยู่ตรงข้อพอดี ตรงข้อที่แบบว่าไอ้ข้อมือ ไอ้ตรงข้อพอดีเลย แกก็เลยแบบก็เลยพันหนาๆให้แกน่ะงอไม่ได้ แล้วทีนี้แบบใส่ถุงมือแบบรัดกุมแบบอันนี้ดีๆมากดีมากๆ แกเรื่องแบบแต่ทีนี้คุณหมอบอกว่าไม่ให้โดนน้ำเลย อย่าโดนน้ำนะ แกก็ซื้อแบบหาถุงมืออะไรมาใส่ แกอยากแบบนั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็ทำแบบว่าทำอะไรที่แบบว่าไม่ได้ช่วยแป๋วเลยเนี่ย แต่ทีนี้ แกก็หงุดหงิดอยู่เหมือนกัน แล้วก็แกก็โทษ แป๋วโทษตัวเอง แล้วทีนี้งานทุกอย่างที่ใช้น้ำคือรดสวนรดอะไรแป๋วทำเหมาเองหมด เพราะว่าไม่อยากให้แกทำ เพราะว่ากลัวแกจะหายไม่หายดี เพราะว่าหมอสันนิษฐานว่าประมาณ 2-3 เดือนถึงจะ ดีขึ้น อันนี้เตือนเพื่อนๆเลยนะคะ เตือนเพื่อนๆทุกคนเลยอย่า ไปทำ ให้ไปคลินิกดีกว่า ให้ไปโรงพยาบาลดีกว่า ที่คิดว่าจะทำก็คือไปจี้ออก ไปเอาออก ไปหาหมอโดยตรงนะคะ เพราะว่าคุณหมอที่แกมาดู แกบอกว่า สงสารคนนะที่บางทีคุณหมอเดินไปแล้วก็ไปเห็นแล้วทีนี้คนไปทำนะ เพราะว่า ถ้าเกิดไปโรงพยาบาลไปคลินิกนะ เขาก็จะเอาแบบเชื้อแบบไอ้น้ำกรดอะไรเนี่ย เขาจะมาผสมน้ำยาที่เขาผสมนะ เขาจะผสมน้อยมาก แต่ทีนี้ตรงเนี้ยคือเขาใส่เยอะมาก แล้วผสมเยอะมาก เพราะว่าแป๋วรู้สึกว่าตอนแป๋วแต้มเสร็จแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนมาก แล้วพ่อใหญ่ก็แบบว่าแกว่าฉันปวดมากเลยนะ ฉันแสบมากเลยนะ แต่ก็อยากให้มันหายนึกว่ามันคงกลับตรงที่เราต้องการที่จะให้เขาออกอะ อย่าหาทำนะคะเพื่อนๆ บอกก่อนเลย แป๋วนี่โทษตัวเองทุกวัน ตั้งแต่วันที่แกเพิ่งกลับมา แล้วตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาจนถึงเท่าเดี๋ยวนี้ แกยังไม่ดีขึ้น หมอบอกว่าอีกประมาณ 2-3 เดือนถึงจะดีขึ้น เขาให้แกล้างแผล แล้วก็อีก 2 อาทิตย์แป๋วก็จะเข้าไปหาคุณหมออีก ตอนนั้นตอนที่แบบว่าไม่ได้ทำวิดีโอเลยเนี่ย คือเครียดมาก เพราะว่าหาคุณหมอทุกๆ 2 วันเลย 2-3 วันเลย อาทิตย์หนึ่งเข้าอุดร 2-3 รอบ ไหนจะพาพ่อใหญ่ไปหาหมอ ไหนจะพาคุณพ่อไป คุณพ่อก็ ตอนนี้คือ คุณพ่อก็ได้ตรวจ น้ำตาลในเลือด ก็น้ำตาลในเลือดสูง น้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็เริ่มกินยา ทานยาเบาหวาน ขั้นแรก ไหนจะพาพ่อไปที่ รักษาเข่า ที่ขอนแก่นอีก ปีนี้ปีใดไม่รู้มันเริ่มแบบว่าไปโรงพยาบาลเกือบทุกวัน แล้วทีนี้น้องหมาก็ไม่สบายอีก ไปทั้งโรงพยาบาลสัตว์ ไปทั้งโรงพยาบาลเอกชน ไปโรงพยาบาลคน แล้วต้องไป พาคุณพ่อไป จริงๆแล้วนะแป๋วอยากจะร้องไห้นะ แต่ก็ ร้องไปก็ทำให้ตัวเองอ่อนแอ เยอะขึ้น เข้าออกโรงพยาบาลเหมือนเป็นบ้าเล่นเลย ตั้งแต่ต้นปีเลย ทั้งพ่อใหญ่ ทั้งคุณพ่อ ทั้งน้องหมา สุดยอด ก็ภาวนาขอให้พ่อใหญ่หายดีเร็วๆ แล้วก็ แป๋วก็จะได้แบบ แกทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ งานบ้านคือแบบที่จะทำแบบว่าแกไม่ให้แก แป๋วไม่ให้แกทำเลย ให้แกอยู่เฉยๆ เพื่อจะได้แบบว่า ให้แกหายดีก่อนที่จะ ลุยอะไรต่อ เพราะว่าถ้าเกิดไม่หายดีเดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวก็มันใช้เวลานานกว่าเดิมอีก ประมาณนั้น โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ เป็นห่วงนะคะ ที่เข้ามาสอบถามแล้วก็ถามแป๋วว่าทำไมไม่ลงคลิปเลยอะไรประมาณนี้ แป๋วก็ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งนะคะ อยากจะร้องไห้ แต่ก็ เข้มแข็งไว้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ